สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับวันนี้นะครับวันที่ 15 ตุลาคมครับใกล้จะได้ร่ำรวยกันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะดูว่าใครจะถูกบ้างนะครับใครจะโชคดีคนเรานะครับมันแล้วแต่โชคแต่วาสนาครับแข่งอะไรก็แข่งได้ครับแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีตัวเลขจากอาจารย์ปู่ขี้หอมนะครับมาฝากท่านนะครับท่านก็ให้ตัวเลขเอาไว้นะครับบนหางเดียวครับหางเดียว บนหางเดียวล่างหางเดียวครับอันนี้น่าสนใจนะครับหากท่านก็อย่าลืมเวลาดูครับนำไปใช้ก็ให้ตัดสินใจใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับเพราะว่าตัวเลขนี้นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็ต้องใช้ดูครับเพื่อไม่เสียเวลาดูเลยครับดูหวยของปู่ขี้หอมนะครับปู่ขี้หอมท่านให้นะครับก็537นะครับ537ตัดเล่นก็353 73 57นะครับแล้วล่างก็ให้เม็ดเดียว91นะครับ91ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก่อนตัดสินใจท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจะออกตัวไหนดีครับวันนี้ก็เป็นแค่แนวทางให้ท่านได้ตัดสินใจท่านลองพิจารณาดูนะครับถ้าว่าท่านชอบก็จัดถ้าท่านขัดก็ผ่านไปก่อนก็ได้ครับหรือจะดูเป็นทางลองสถิติดูก็ได้ครับถ้างวดนี้ท่านยังไม่ซื้อท่านก็อาจจะดูไว้ก่อนนะครับงวดหน้าเขาก็จะนำมาฝากกันเรื่อยๆนะครับสำหรับหวยปู่ขี้หอมนะครับก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับได้เงินได้ทองนะครับก็ขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงด้วยนะครับก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและจริงๆนะครับที่ท่านเข้ามารับชมนะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้มีรับชมคลิปดีๆตัวเลขดีๆจากท่านอาจารย์นะจากปู่นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ